พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
บางคนเหมือนเยี่ยงสัตว์ป่า บางคนเยี่ยงเดรัจฉาน บางคนขาดมนุษย์ ในจิตใสใจสะอาดบริสุทธิ์มันก็เป็นได้อย่างนั้น แถมหลอกลวงโลกหวังเอาล่ามหลอกได้ชัดเจน ล่อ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 หลอกล้างสมองได้ชัดเจนมาก โกหกได้แนบเนียนมาก ถ้าคนที่ขาดสตินี่โกหกได้แนบเนียน คนมันไร้คุณธรรมขาดคุณภาพ ในเมื่อไม่มีคุณธรรมภาพเช่นนี้แล้ว ไหนเลยล่ะคุณธรรมจะมีราคาค่างวดกวดขันในชีวิตของตนเองล่ะ มันก็ไม่มีราคา ไม่มีหน้ามีตาไม่มีทรัพย์ชื่อเสียงความรัก ก็หลอกลวงก็ได้ง่าย แถมดื่มสุรายาเมา เดินสามขาสี่ขาไปตามสภาพไม่มียางอาย ไร้สติขาดหิริโอตปะ นั่นคือขาดธรรมะนั่นเอง
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง